สวัสดีค่ะ NAMO วังน้ำเขียวนะคะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวขอพาทุกท่านเข้ามาชม งานลอยกระทงที่อบต.ไทยสามัคคีนะคะ วันนี้มีการประกวดนางนพมาศนะคะ
รักไม่มีขอแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย ถึงแม่บังเดอลูกเดอ
วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวอยู่ที่งานลอยกระทง ที่ตำบลไทยสามัคคีนะคะ ที่อบต.ไทยสามัคคีค่ะ
โคราชบ้านเอง
บรรยากาศ
ค่ะแนวเพลงหงไพ เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เอ็งน้ำตา เอ
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข 8 นะคะ นางสาวสุพัชชาพ่อขุนทศค่ะ
ครับหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข10นะครับ นางสาวพรพันธ์นะครับพิมพ์กิ่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6และอบต.นะครับส่งเข้าประกวดนะครับ ความสามารถพิเศษคือร้องเพลงนะครับจะมาในเพลง คาถาขุนแผนนะครับขอเสียงตบมือให้กับหมายเลข10ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ โอมจงรักกูหลงกูเพียง โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้ลูกกูงามเธอดังพระเมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ชายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู ขอบคุณค่ะ
ครับเสียงตบมือให้กับโอ้โหมี
ขอบคุณร้านคนละยำสองยำนะคะ
FC ด้วยครับ อะไรบ้างครับเนี่ย
ขอบคุณบางรักคาเฟ่นะคะ แล้วก็เคอรี่ค่ะ
โอ้ นะครับ
ขอบคุณบาลานซ์โกโก้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ FC เยอะนะฮะหมายเลข10 นะครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องสาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปกับนะครับหมายเลข10ด้วยครับโอ้รางวัลไปกลับหรือเปล่าครับเนี่ย
ต่อไปนะคะ หมายเลข 11 นะคะ นางสาวธัญชนกโพสูงเนินนะคะ บ้านพุทธชาติหมู่ที่ 8 นะคะ แล้วก็ลงเหล็กส่งเข้าประกวดนะคะ ความสามารถพิเศษวันนี้นะคะ จะมาทำกระทงค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ความสามารถพิเศษมีมากมาย แต่ว่าไม่สามารถ เอามาอธิบายตรงนี้ได้ค่ะ ก็เลยขอเป็นทำกระทง เพราะวันนี้เป็นวัน ลอยกระทงค่ะ
คณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการที่ให้คะแนนการประกวดนางนพมาศ ในปีพ.ศ. 2565 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข 11 ด้วยนะคะ นางสาวธัญชนกโพสูงเนินนะคะ ความสามารถพิเศษคือทำกระทงนะคะ
ครับเสร็จพอดีเนาะตอนนี้พิธีกรขอได้ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ขอได้ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่อะไรอ๋อได้ค่ะ
เอาให้กรรมการดูครับ
ให้คณะกรรมการดูด้วยได้ค่ะ
นะครับทำภายใน3 นาทีนะครับ
ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นกระทงที่สวยงามมากนะครับ ครับตบมือให้กับหมายเลข11ด้วยครับ
12 นะคะ
ครับ
นางสาวพันนิพาภัยคำนามนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 นะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ ความสามารถพิเศษในวันนี้นะคะ จะมารำเพลงเซิ้งค่ะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นการประกวดรอบที่ 3 ไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ในการแสดงความสามารถพิเศษของ10สาวงามนะคะ
ใช่ครับ แต่ละคนก็มีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไปนะครับท่านอาจารย์
ใช่ค่ะกรรมการยิ่งหนักใจไปใหญ่นะคะ รอบที่ 3 หมายเลข
ครับผม
1นะคะ นางสาวทันชนกใหญ่กลางนะคะกศน.ตำบลไทยสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ
ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงติดตรึงชวนให้คะนึงอาทิน
หมายเลข 2 นางสาวพรพันธ์ศรีสวัสดิ์ค่ะ สมาชิกสภาอบต.หมู่ 7 ส่งเข้าประกวดค่ะ
โฉมหน้าดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูสมสำอางงามสิ้น หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตานางฟ้า องค์ใดแปลงกายลงมาจึงงามดังเทพธิดา ลาวัน
หมายเลข 3 นางสาววาสนาพอขุนทศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ส่งเข้าประกวดค่ะ
ที่ยินยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา นางฟ้า องค์ใดแปลงกายลง
หมายเลข5นางสาวการทีลา รัตนชุนการ บ้านไทยสามัคคี บ้านไทยพัฒนาส่งเข้าประกวด
โชมเอ่ยโชมงามรังตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร กันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมือง
หมายเลข 6 นางสาวธัญธรจงผ่อนกลาง บ้านไทยสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ
เพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาณได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น ใครแปลงกา
หมายเลข 7 นางศศิมาจารุสิงห์อสม
ยลงมา จึง
บ้านสุขสมบูรณ์ส่งเข้าประกวด
เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาณได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้ามายังน้อยไป
หมายเลข 8 นางสาวสุพัชชาพ่อขุนทศ บ้านสุขสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา นางฟ้า ได้ลูกสวยคนสวยสวยเลย ลงมาจึงงามดังเทพธิดา ลาวันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา
หมายเลข 10 นางสาว พรพันธ์พิมพ์กิ่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 และสปตส่งเข้าประกวด
ฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่ยินยังน้อยไป หรือว่าชายลงมาจึงงามดังเทพธิดา
หมายเลข 11 นางสาวธัญชนกโพสูงเนิน บ้านพุทธชาติและโรงเหล็กวังน้ำเขียวส่งเข้าประกวดค่ะ
หยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่ยินยังน้อยไป หรือว่า ยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา
หมายเลข 12 นางสาวพันนิพา ไข่คำนาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ส่งเข้าประกวด
ไปทั่วทั้งเมืองนานมาชม
รอคณะกรรมการ รวมคะแนนสักนิดนึงนะคะ
ครับผม
ตะเวนพวงสิตกดิน นกกาบอยบินสู่โรงรัง แต่สุมเฮาจอบสิออกจากหัง รวมแก่งคอตังไปเที่ยวเส้น ไทยบ้านเอิญว่าแก่งนางฟ้า ปะแป้งแต่งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญ แคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า เมาเหล้าแล้วก็เดาแงบแงบเอาผู้ใส่แล้วก็เดางับงับนางฟ้าคือแหล่ปือปือได้แท้ดึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละเฮ้ย อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนพี่เป็นคน เฮาแกงนางฟ้า เมื่อนี้นา สิพามวนเดานาหารและอยู่ทนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ ได้แท้ถึงแสงซื่อๆคือเขาว่าละเฮอแน่แน่มาแล้วก็แหลกเฟซแหลกไลน์ผู้ไหลสดแล้วก็แม่นอาหารเอิญหมู่พวกมามวนน้ำกันแน่นอพี่น้องเอ้ยเอิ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 งเอ้ยได้เด้อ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 
ท้ายนะครับสองท่านแรกจะเป็นท่านพงศธรนะครับ เป็นคนมอบนะครับ ได้แก่หมายเลขอะไรครับ หมายเลข1นะครับ นางสาวทันชนกใหญ่กลางครับ ครับ
รางวัลชมเชยนะคะ
คน
หมายเลข2ค่ะ นางสาวพรพันธ์ศรีสวัสดิ์ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
ท่านพงศกรนะครับ
สมาชิก ค่ะหมู่7นะคะที่ได้มอบรางวัลค่ะ
หมู่ที่ 7 ของเรานะครับที่ได้มามอบรางวัลโพธิมาศนะครับต่อไปเป็นรางวัลชมเชย อีก3รางวัลนะครับที่จะมอบโดยท่าน นายพลวัฒน์กอดทองนะครับที่ปรึกษาท่านนายกนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับท่านด้วยครับผม ครับอีก3รางวัลนะครับท่านอาจารย์เนาะนะครับที่ท่านพลวัฒน์ขอดทองจะมอบให้กับนะครับ
ค่ะ
รางวัลชมเชย
จะเป็นรางวัลชมเชยอีก3รางวัลนะคะ รางวัลชมเชยนะคะ อีก1รางวัลนะคะ ได้แก่ นางสาวการทีลารัตนชุนหการค่ะหมายเลข5ค่ะ
ครับแล้วก็รางวัลชมเชย นะครับอีกรางวัลหนึ่งนะครับ ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6ครับ นางสาวธัญสธรจงผ่อนกลาง
รางวัลชมเชย อีก1รางวัลนะคะ ได้แก่ หมายเลข11ค่ะนางสาวธัญชนกโพสูงเนินค่ะ ขอขอบคุณคุณพลวัฒน์ขอทองนะคะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีนะคะ
ครับตบมือกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมรางวัลนะครับ ที่5นะครับก็จะให้ทางท่านรอง
รางวัล
รักชาตินะครับคุณณรงค์นะครับได้มอบรางวัลนะครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่4นะคะก็จะได้เงินรางวัล
ใช่ครับ
1,500 บาทนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือกับท่านรองด้วยครับผม กับรางวัล ชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับที่4นะครับ ได้แก่
หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข7นางสศิมาจารุสิงห์ครับ
อสม บ้านสุขสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ขอบคุณท่านรองรักชาติบ้างนะครับ
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ
ครับต่อไป
ต่อไปนะคะ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3นะคะ เงินรางวัล 2,000 บาทนะคะ
ครับขอเรียนเชิญท่านรองวีระชินชนะนะครับได้มอบรางวัลนี้นะครับ ครับรองชนะเลิศนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3ได้แก่
ได้แก่หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข3ค่ะ นางสาววาสนาพ่อคุณทศค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือกับท่านรองด้วยนะครับ เหลือสาวงามอยู่3ท่านครับท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราประกาศ
เราจะมาลุ้นกันนะคะ เหลือ3สาวงามแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวเรามาประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ก่อนนะครับแล้วก็จะเหลือ2คนสุดท้ายนะครับว่าเป็นใครเนาะวันนี้นะครับ
ใช่นะ
ครับผมรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่าน พันตำรวจโทนะครับ กิตกรโพคำนะครับรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร วังน้ำเขียวนะครับได้ ให้เกียรตินะครับมามอบรางวัลให้กับสาวงามของเรานะครับ พร้อมสายสะพายด้วยใช่ไหมครับ นะครับพร้อมสายสะพายด้วยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านปลัดอัธศรีนะครับได้มอบสายสะพายให้กับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ด้วยครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ เงินรางวัล 3,000 บาท ได้แก่ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข10นางสาวพรพันธ์พิมพ์กิ่งค่ะ บ้านห้วยยายใต้ส่งเข้าประกวดค่ะ ก็เหลือ2สาวงามในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ
ครับผม ท่านปลัดอัตศรีนะครับมอบสายสะพายให้ด้วยนะฮะ
สาวงามในวันนี้ มีแต่สวยๆท่านหนึ่งก็จะได้เป็น รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ
ครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
เราจะมาลุ้นกันนะคะ เราจะมาเหลือสองสาวงามแล้วนะคะ
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข
ที่รางวัล
8จะมีเหลือนางสาวสุภชาพอขุนพจน์นะคะบ้านสุขสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดนะคะและก็หมายเลข12นะคะนางสาวพรนิภา
ครับ
ภัยคำนามนะคะบ้านบูไซหมู่4เขาส่งเข้าประกวดนะคะเหลือ2สาวงามแล้วนะคะ
ครับท่านอาจารย์ครับเราต้องประกาศรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้ลุ้นนานๆหน่อยค่ะขอซาวหน่อยค่ะ
ขอซาวเลยครับ
ให้พี่น้องได้ลุ้นนิดนึงนะคะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ไหนคะเบอร์ไหนคะ
เบอร์อะไรครับชนะเลิศ
ใครจะได้ชนะเลิศในวันนี้นะคะ เบอร์ไหนคะ ขอเสียงกองเชียร์นะคะเบอร์ไหนคะ เบอร์ไหนคะ รางวัลชนะเลิศ ในการประกวดนางนพมาศประจำปี 2565 นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีในวันนี้นะคะ ได้แก่ หมายเลข8ค่ะนางสาวสุภาชาพ่อคุณพจน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ ได้รางวัลชนะเลิศนะคะนางนพมาศประจำปี
ครับ
2565 นะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีค่ะ
ครับผม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะได้แก่นางสาวพรนิภาภัยคำนามค่ะ
หมายเลข12นะครับ ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกนะครับ ได้มอบ ถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านปอดิศรนะครับได้มอบรางวัลที่2นะครับให้กับ
ค่ะแล้วก็เชิญคุณวรภาพลเยี่ยมนะคะได้มอบสายสะพายให้
ครับผม
รางวัลชนะเลิศ
ลำดับที่ 1
อันดับที่รางวัลชนะเลิศของเรานะคะ
ครับผมเราเชิญท่านปลัด อัตศรีนะครับมามอบรางวัลสายสะพายที่2ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ มอบสายสะพายก่อนนะครับ โดยนะครับ แม่ต้อยนะครับ พลวัฒน์พลเยี่ยมนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับผู้ชนะ รางวัลชนะเลิศของเรานะคะ หมายเลข8นะคะ นางสาวสุพัชชาพอขุนทศนะคะ บ้านสุขสมบูรณ์นะคะส่งเข้าประกวดนะคะ สวยสดงดงามจริงๆนะคะนางนพมาศของเราในปีนี้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณแม่ต่อยนะคะอาจารย์วรภาพลเยี่ยมนะคะที่ได้มอบสายสะพายให้กับ
ครับผม
ผู้ชนะเลิศ
ครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
นางนพมาศนะคะ
ได้มอบถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินรางวัลนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับต่อไปนะครับเป็น รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1 นะครับ
รองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ
หมายเลข12นะครับ เรียนเชิญท่านปอดิศรนะครับ มอบเงินรางวัลนะครับ ส่วนท่านปลัดนะครับอาจารย์ศรีมอบสายสะพายนะครับให้กับน้องนะครับ เรียนเชิญท่านนายกด้านข้างเลยครับจะได้ถ่ายภาพสวยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ด้วยนะคะ
ครับ
หมายเลข12นะคะนางสาวพรนิภาภัยคำนามนะคะบ้านภูไซส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญ ใช่ครับเดี๋ยวให้นางงามมาถ่ายรูปร่วมกันครับทั้งหมดเลยนะครับร่วมกับ
เดี๋ยวท่านนายกคุณแม่ต้อยอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพกับสาวงามก่อนนะคะ
ท่านนายกด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับสาวงามทั้งหมดเลยนะครับ เชิญครับเชิญสาวงามทั้งหมดเลยครับ
เชิญด้านข้างฝั่งขวามือ ด้วยนะคะ
เชิญคณะกรรมการด้วยนะครับคณะกรรมการ ด้านหลังครับท่าน
เจ้าหน้าที่คะ
ด้านหลังครับเชิญเซตด้านหลังด้วย
ช่วยแทรก เป็น ตัวยูก็ได้ค่ะโค้งหน่อยค่ะจะได้เข้าได้ทุกท่านค่ะ โค้งนิดนึงนะคะ ให้เห็นทุกท่านเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณคณะกรรมการของเราด้วยนะคะ
ใช่ครับคณะกรรมการของเรา ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับมา
ค่ะ
ตัดสินในวันนี้นะครับ
ท่านอาจารย์วรภาพลเยี่ยมนะคะ ท่านผอ.จักริดอินทส่งนะคะ
ครับแล้วก็ท่านอาจารย์ศรีมูลเงินนะครับ
และขาดไม่ได้นะคะงานในครั้งนี้นะคะ จะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าไม่มีท่านนี้ค่ะ
ครับท่านนายกประกอบนะครับสิริวงศ์เทาสะอาดนะครับวันนี้ตบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับผม
ค่ะหัวเรือใหญ่ของเราในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับเสียงตบมือดังๆให้กับนะครับสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวของเรานะครับ
ค่ะ
สำหรับNAMOวังน้ำเขียวนะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้NAMOวังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนั่งครับ